เมฆสวยอยู่นะ
โรงเรียนสุรินทร์โรงเรียนหอนาฬิกา กลางวัน จัด
เดี๋ยวช้า ช้าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ต้องเดิน ไม่เป็นไร มันคืนสวยกว่า
ให้ดูว่ากลางวันกับกลางคืนมันต่างกันแล้ว เราจะพาไปดู ถนน ถลาง ย่านเมืองเก่า
ตอนนี้เราจะไปดูอะไร
เราจะพาไปดูเมืองเก่าใช่ในตอนกลางวันก่อน
เมืองเก่าใช่ไหม
อันนี้เรากำลังพาวนดูเมืองภูเก็ต ช่วงเทศกาลกินเจ
อันนี้รูปที่เขาเพนร9
เทศกาล
งดงามเหมือนมากเลย
กินเจ
ช่วงกินเจก็จะมีธงประดับอยู่ เหลืองๆ ฟ้าวันนี้ฟ้าสวยอยู่ ปกติฝนตก
แดดโอเค เสียดายปีนี้เทศกาลกินเจ
วันปีนี้ไม่มีขบวนแห่นะครับ
มีแต่ว่าอยู่บนรถอะไรเขาห้ามประทับ
ไม่ได้แบบ เหมือนปีที่แล้วนะเนื่องจากโควิด -19 นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าถนนเลยนะ เรียกถนนอะไรนะ
ถลาง
ถนนถลาง เข้าแล้วนี่คือถนนถลางนะครับ จะมีร้านยาดูหัวซอยเลย อันนี้เมืองเก่าสีสันสดใส ที่เขาใช้จัดตลาดใหญ่นะครับ ในวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์ใช่
ทุกวันอาทิตย์ นี่ก็เริ่มมีแขกต่างชาติเดินกันบ้างแล้ว ช่วงนี้ครับภูเก็ตแซนด์บ็อก ตึกก็จะเป็นตึกเก่าๆ
กล้องเลย ใช่ เสาไฟลง
เขาเอาสายไฟลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคต่อไปเราจะไปดู ลานมังกรนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวซ้าย ฝับ มังกรมังกรเห็นแล้วไหมมังกร
ไม่ประดับเท่าไหร่ไม่มี
อันนี้คือลานมังกรนะครับ โอเค
ที่แยกสแตนดาร์ดชาร์ต เตอร์
อันนี้คือแยกอะไรนะ Standard Charter ใช่ไหม
ใช่
จุดอะไรเขาเรียกว่าจุดยอดฮิตในการถ่ายรูปนะครับตรง
จะเช็คอินที่ต้องเช็คมาภูเก็ตแล้วต้องเช็คอิน
วันนี้ฟ้าสวยอยู่นะ เห็นเมฆเห็นอะไร นี่ อันนี้ของธนาคารออมสินหรือเปล่าที่จัดไฟตรงนี้
ไม่ใช่
อ๋อเทศบาล
ภูเก็ต
จัดไฟนี่เฮงจี้ เดี๋ยวตอน
ที่เราบอกว่าเราจะมาถ่ายนี่เราถ่ายกลางวันก่อน
ถ่ายกลางวันก่อนเดี๋ยวมาดูตอนคืนเนาะว่าเป็นไงนะครับสวยนะนี่กลางวันก็สวยนะ ทำสีสวยอยู่
บรรยากาศตอนกลางคืนนั่นเอง
มีเพลงด้วยนะ ไป เดี๋ยวมาจอด โอเคอันนี้สวนสาธารณะนะครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันที่เราดูตอนวันไปแล้ว โอเคอันนี้เป็นโซนธนาคารนะครับที่เราดูกันเมื่อตอนกลางวัน เดี๋ยวเราจะมีการจอด ถ่าย ไฟกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในนี้เราผ่านมาก่อนหาที่จอดก่อน นี่ไทยอันนี้ไทยพาณิชย์ป่ะเอ๊ะกรุงศรีอันนี้กรุงศรี อันนี้ TTB
เข้ากัน
โอเคไป เราวนทางไหนเนี่ย ในกลางคืนเมืองภูเก็ต
ไปนู่นถนนถลางฮะ
ไปเหรอ
ถนนถลางก่อนสิ
ไปถนนถลางก่อนเพราะว่าเมื่อวานมันฝนตกนะ อันนี้ก็จะมีตึกเก่าๆที่ดัดแปลงมาทำกิจการนะครับ ต่างๆมากมาย แต่ก็ยังคงด้านหน้าเป็นตึกเก่าอยู่เนาะ เดี๋ยวไปถนนถลางก่อน เดี๋ยวมุมนี้เหมือนเดิมเมื่อตอนกลางวัน
ไปไหนแล้ว
อันนี้จะเป็นโซนปั๊มน้ำมันปั๊มเชลครับ เพิ่งตอนนี้เขาก็เริ่มก่อสร้างที่เป็นรูปเหมือนเป็นศิลปะชิโนโปรตุกีสแล้วนะครับตรงนี้ เพื่อให้เข้ากับในเมือง ส่วนด้านซ้ายนี่เป็นวัดนะครับ ส่วนโซนทางนี้ก็จะมีอะไรนะพวกคาเฟ่ นั่งชิลๆได้เยอะอยู่เหมือนกัน สวยๆเก๋ๆนะครับ นี่เลยครับ ใครมาเที่ยวก็มานั่งได้
แคท
อันนี้คือคาเฟ่แบบแนวๆหน่อย
แมว
คาเฟ่แมวแคท
ไหนเนี่ย ถนนเนี้ยถ้าเปิดไฟเขาก็จะมีสีวนกลาง
เข้ามาแล้วถนนถลาง ตอนกลางคืนเนาะ
หมดเวลาแล้วจอดทางซ้ายทางขวาแล้ว
ก็มีการประดับไฟ ตึกก็จะเป็นแบบชิโนโปรตุกีส นี่ไม่เคยเห็น
ได้
ชิโนโปรตุกีสนะครับ ตึกจะทาสีสลับกันเพื่อความสวยงาม
โอ้ยนี่ยังไงเขามีกฎยังไงอะไรยังไง เราไม่ได้มา
โอเคสุดเส้นถลางเลย คนเยอะ คนเยอะนะ
ฝนไม่ตกวันนี้อากาศดี
ตรงนี้ที่ไหน
แยกสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ เทศบาลจัดใกล้เคียง
เนี่ย ตรงนี้สวนอะไรเอ่ย
สวยอยู่นะ
สวยไหม
สวย
อันนั้นมาดู
เทศบาล อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเทศบาล ปีนี้ ก็จัดแต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยนะน้อยกว่าทุกปีทุกปีจะแบบกว้างด้วยใช่ไหมแนวกว้างด้วย ไปถ่ายรูป
นี่ไฟอะไร สวยนะ ไป
มากเลย
เยอะมากเลยนะ เพราะข้างในก็มีนะ
เป็นลาน
โอเคแนะนำหน่อยข้างในเป็นอะไร
ข้างในเป็นลานกว้าง ก่อนโควิดเมื่อก่อนเขาจะใช้ในการ
เดินไปหน่อย
ออกกำลังกายพวกแอโรบิกพวกอะไรเงี้ย
อืม ฝั่งนั้นก็มี นี่ของธนาคารนะครับ
ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ธนาคารกรุงศรี หนึ่งหนึ่ง เห็นไม่หมดหรอก <laughs> ก็เลยต้องปัดกวาดกล้อง
ไลน์คอนเน็กชั่นมาเปิดสาขาใหม่ ก็เลยเป็นกลายเป็นคลิปดี เป็นไฟก็จะเป็น
เข้าไปเลย ไฟ กดดันเรามาก เท่มาก โอเค ถ่ายรูปโอ้นี่สวยนะ
โอ้ไฟสว่างเข้าหน้ามากเลย
อันนี้ไฟดี
เข้าหน้ามากเลยไฟ
ฮะ ข้างหน้ากันเลย
เข้าหน้า
อ๋อนี่เหรอ
ไฟ
มีไฟตรงนี้ไง
วางรถเด้อ
โบกมือ ตรงนี้ที่ไหนครับ
อันนี้วงเวียนหอนาฬิกา หรือเรียกว่าวงเวียนสุรินทร์นั่นเอง
คือโอมิสุ
หรือเรียกว่าโรงเรียนสุรินทร์นั่นเองนะคะ ในลานมังกรอันนี้วันนี้ปีนี้ทำเป็นรูปมังกรเมื่อตอนเที่ยงที่เราช่วงกลางวันที่เราพามาดูนะคะอันนี้คือกลางคืน
คนเยอะไหม
แต่คนเยอะค่ะ <laughs> เนื่องจากวันนี้อากาศดีนะ
เดี๋ยว อันนี้โล่งเลย
ใช่ไม่มีฝนเลย ไม่มีความมืดอะไรก็ไม่มีเลยคนก็เลยออกมา ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศกลางเมืองภูเก็ตระหว่างกลางวันและก็กลางคืนในช่วงเทศกาลกินเจนะคะใครที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ต หรือใครที่ไม่ได้มาเที่ยวเที่ยวทริปกับเราดูนะคะ <laughs> โอเค